ใจใส ใส่ใจ
สวัสดีครับน้องๆ วันนี้พี่หมอพ่อหมีจะพาไปบ้านใจใสใจกล้า ไปดูกันนะครับว่าตอนตื่นเช้ามาเขากินอะไรเป็นอาหารเช้ากัน
แม่ทำข้าวเช้า เอกอี เอกเอก เอกเอก ไก่ขัน รุ่งแสง ตะวัน เช้านั้น กลิ่นหอม ปุดปุดน้ำมัน ทอดมาให้พร้อม ไข่ไก่ กลมป้อม เรียงราย หลายใบ แม่เปิด เตาไฟ นับให้ถ้วนถี่ หนึ่งสองสามสี่ ไข่ดี สดใหม่ ตอกลงกระทะ ตะหลิว ว่องไว เดี๋ยวเดียว กินได้ เรียงรายบนจาน พ่อดื่ม กาแฟ แม่ชง น้ำชา ใจใส ใจกล้า ดื่มน้ำส้มหวาน กินหมดทุกคน แม่เก็บล้างจาน พ่อไปทำงาน ไม่นานกลับมา
เราไปดูกันนะครับว่าไข่เกิดจากอะไร เราเริ่มต้นจากครึ่งวงกลมครับ ครึ่งวงรี เราใส่สามเหลี่ยมครับ สองอันละกัน แล้วก็ใส่ครึ่งวงกลมตรงนี้อีกหนึ่งอัน ใส่ยึกยือยึกยือยึกยือเข้าไปหน่อยนึง เราก็ใส่วงกลมครับ ใส่ครึ่งวงกลมแบบไม่เต็มอีกขีดเส้นไปเล็กน้อย เติมตานิดนึงเติมขาหน่อยนึง นี่แหละครับ ไข่เกิดจากเจ้าตัวนี้ ค่อยๆระบายไปนะครับ น้องๆเห็นไหมครับ นี่คือความผิดพลาด และความผิดพลาดบางครั้ง มันก็ทำให้มันสวยได้เหมือนกันนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ไก่ของเรา วันนี้พี่หมอลาไปก่อน สวัสดีครับ